หลายคนที่เคยได้ยินวิธีการจีบสาวจากผู้หญิงนะครับคงได้ยินประมาณว่าถ้าจะจีบใครสักคนก็ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนแทนที่จะเข้าไปจีบแบบตรงๆซึ่งมันก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยครับจนกระทั่งเมื่อคุณได้เป็นเพื่อนกับเขาแล้ว แล้วคุณก็จะเกิดคำถามว่าแล้วต้องทำยังไงต่อวะและนั่นแหละครับคุณกำลังเจอกับสิ่งที่เรียกว่ากับดัก friend zone อยู่วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะสารภาพความรู้สึกยังไงให้ไม่ดูเสลอไม่อึดอัดและถ้าเกิดถูกปฏิเสธขึ้นมาเราก็ยังคงรักษามิตรภาพไว้ได้คุณคิดว่าข้อดีของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนคืออะไรครับนั่นก็คือคุณสามารถคุยกับเขาในแบบที่เพื่อนคุยกันได้ครับไม่ใช่แบบพวกคาสโนวาทักครับที่ท่องสคริปต์กันมาจีบเพราะสิ่งที่คุณควรทำนั้นไม่ใช่การไปขอคบแต่คือการชวนเขาคุยกันแบบเพื่อนในเรื่องความรู้สึกของเราอารมณ์แบบใจใจคุยกันซึ่งก็จะสามารถลองพูดได้ง่ายๆประมาณนี้ครับ <coughs> เฮ้ยแกเรารู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้วนะ แล้วเราคิดว่ามิตรภาพนี้มีความหมายต่อเรามากเลย แต่ช่วงหลังๆมาเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกต่อแกในแบบที่มันเกินเพื่อนไปหน่อยอะเราก็เลยอยากจะมาลองคุยว่าเราควรจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดี อยากให้แกช่วยคิดในฐานะเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย แค่นี้เลยครับ ไม่มีการบังคับ ไม่มีการขอคำตอบจากอีกฝ่าย แค่แชร์สิ่งที่คุณรู้สึก และเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้รู้สึกด้วย เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยครับสาเหตุที่ทำให้คนเลิกเป็นเพื่อนกันหลังจากสารภาพรักไม่ใช่เพราะคำว่าชอบนะครับ แต่มันคือความรู้สึกที่ว่าถ้าเราไม่ตอบตกลง เราก็จะเสียเพื่อนไปทันที แต่ถ้าเราตอบตกลง เราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แค่เหมือนเราถูกกดดันให้ตอบตกลง ซึ่งมันไม่แฟร์กับทั้งสองฝ่ายเลยครับ เพราะงั้นถ้าคุณอยากที่จะเล่นเกินเพื่อนเล่น ก็แค่คุยกับเขาในฐานะเพื่อน ไม่ต้องพูดแบบเท่ๆ ไม่ต้องกดดัน และบางทีไม่ต้องคาดหวังด้วยก็ได้ ลองใช้แล้วได้ผลเป็นยังไง กลับมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะเด้อ